สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรให้ดูนะฮะ เห็นหลอดไฟตัวนี้ไหม ตัวเจ้าตัวนี้เจ้าหลอด แอล อี ดี ตัวนี้ มันไม่มีแบตอยู่ในตัวเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเราจะต่อแบตคือเราต้องใช้ขั้วลบนี้ต่อที่สายสีดำตรงนี้นะฮะ แต่ละแต่ขั้วลบเนี่ยต่อไว้แล้ว แต่ขั้วบวกเนี่ยไม่ได้ต่อนะฮะ ดูนะฮะ แต่เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังว่ามันไม่ได้ซ่อนแบตอะไรอยู่เลยนะ เพราะผมจะให้ดูว่ามันพิเศษยังไง ข้างหลังไม่ได้ซ่อนแบตอยู่เลยนะฮะ ทั้งๆที่ไม่มีแบตนะขั้วบวกก็ไม่ได้ต่อนะดูนะ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู เห็นนี่ไหมฮะ เห็นหลอดไฟไหมฮะ มันดับอยู่ใช่ไหมครับตรงนี้ ขั้วบวกก็อยู่ตรงนี้ ขั้วลบต่อไปแล้ว แต่ว่าขั้วบวกไม่ได้ต่อ ปกติมันจะไม่ติดอยู่แล้ว ถ้าไม่ต่อขั้วบวกถูกไหมฮะ ดูนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะใช้มือของผมเนี่ยเป็นมือของผม มือของผมจะสัมผัสที่ขั้วบวก เป็นไงฮะ ผมไม่ได้ต่อขั้วมันเข้าไปด้วยกันเลยครับ ใช้ ใช้ไฟฟ้าได้ในตัวผมนี่แหละครับ ตัวคนจะมีไฟฟ้าสถิตของทุกคนอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าอยู่ที่ใครจะมีมากน้อยแค่ไหนฮะ มันก็น่ามหัศจรรย์ดีฮะที่ผมสามารถทำให้มันติดขึ้นมาได้ นะฮะ ผมไม่ได้ ต่อขั้วนะ ขั้วก็ไม่ได้ติดนะฮะ ก็เห็นเห็นกันอยู่นะฮะว่าสายเราไม่ได้ต่อขั้ว ผมแค่จับที่สาย ไฟมันก็ติดแล้ว เนี่ยฮะ ผมผมว่าผมปล่อยมันไม่ติดไหม พอผมสัมผัสที่สายก็ติดขึ้น สังเกตไหม โอเคไหมฮะ ดูนี่ สัมผัสที่สายมันติดขึ้น เป็นไงฮะ น่าอัศจรรย์ดีฮะ เกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตในตัวคน ที่มนุษย์เรามี กันอยู่นะฮะ ขอบคุณมาก เป็นไงฮะ แค่สัมผัสมันก็ติดแล้ว ไม่จำเป็นต้องต่อแบตขั้วบวกเลยด้วยซ้ำไป โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ทำให้ดูอีกเลยนะ